สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูกับแกล้มอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ปลายี่สกเป็นๆมาหนึ่งตัวนะครับ เริ่มต้นก็ไปทำปลาก่อนนะครับ แล้ววันนี้ก็เราจะเอาแต่ใช้แต่ส่วนที่เป็นเนื้อนะครับ ก็มาหั่นเป็นชิ้นบางๆครับ พอคำครับ แล้วแต่ชอบครับ ใหญ่เล็กก็แล้วแต่ชอบนะครับ จากนั้นเราก็มามาคั้นน้ำมะนาวก่อนนะครับ เพื่อเอาความคาวออกนะครับ เราใส่น้ำมะนาวกับเกลือนิดหน่อยนะครับ ก็ขยำไปให้น้ำมันออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปพักไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันครับ วันนี้ก็ใช้น้ำปลาร้านะครับ ปลาร้าสดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นขี้ปลานะครับ ขี้ปลายี่สกที่เราทำไว้นะครับ ก็ผสมกันลงไปเลยครับ ผสมลงไปก็คนให้เข้ากันนะครับ ก็จะออกรสชาติขมนิดหน่อย จากนั้นเราก็จะใส่พริกป่นนะครับ ข้าวคั่วผงชูรสนะครับ หอมซอยต้นหอมผักชีนะครับ จากนั้นก็ปรุงรสตามต้องการครับ อาจจะใส่น้ำปลาเพิ่ม หรือจะเพิ่มดีปลาเข้าไปด้วยก็ได้ครับ ก็จะได้ความขมจากขี้ปลาครับ แต่ก็หอมดีนะครับเพื่อนๆ อันนี้เนื้อปลาที่เราคั้นไว้นะครับ เราก็มาปรุงเพิ่มนะครับ เราก็จะใส่ต้นหอมผักชีผงชูรสนะครับ และก็เกลือนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็ขยำให้มันเข้ากันครับเพื่อนๆเมื่อเราคั้นจนเข้ากันดี เนื้อปลาก็จะขาวๆและนุ่มมากเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ไม่มีความคาวเหลือแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่วนะครับ ก็เป็นข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆเลยนะครับ แล้วเราก็มาขยำให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ เมื่อเข้ากันดีก็เป็นอันเสร็จครับเพื่อนๆ ต่อไปก็จัดจานรับประทานได้เลยครับ กับน้ำจิ้มแจ่วขี้ปลาของเรานะครับ ก็ขมๆหน่อยๆก็อร่อยมากครับเพื่อนๆต้องลองดูนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่กินดิบก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เมนูนี้รสชาติก็จะออกคล้ายๆลาบปลานะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเอามาห่อผักกินเป็นเมี่ยงก็ได้นะครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ